สวัสดีครับ เช้านี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ จะพามาชมสวนหลังบ้านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสวนแก้วมังกรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พ่อพงษ์อยากให้ดูนะครับ ไม่ใช่ตรงแก้วมังกรนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะพาไปดู จุดประสงค์ในวันนี้พ่อพงษ์จะพามา ดู นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ ผักตำลึงครับ นี่ครับ ผักตำลึงนะครับ ยอดสวยๆนะครับ เยอะมากครับ นี่ ตอนนี้มีอยู่4พุ่มนะครับ นี่4พุ่มนะครับ ที่จริงแล้วนะครับ ตรงพุ่มตรงนี้เนี่ยจะเป็นพุ่มของ แก้วมังกรนะครับ แต่ว่า พ่อพงษ์เห็นว่า ผักเนี้ยนะครับ ผักตำลึงเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะนะครับ พ่อพงษ์ก็เลยปล่อยไว้เลยนะครับ ปล่อยให้เป็นพุ่มของ ผัก ตำลึงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยอดสวยๆนะครับ อวบๆอ่อนๆเนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่อยู่ด้วยนะครับ ก็คือ นี่ครับ ดอกสีม่วงๆเนี่ยนะครับ เป็น สีม่วงนะครับ อัญชันสีม่วงนะครับ เข้มนะครับ สีม่วงเข้มนะครับ จะพาดู นะครับ ตรงนี้นี่พ่อพงษ์ก็จะปล่อยนะครับ ปล่อยให้เป็น พุ่มของ ดอกอัญชันกับ ผักตำลึงเลยนะครับ จะไม่ คือแก้วมังกรก็เอาไว้แบบนี้แหละ แต่ว่าไม่ได้เน้นว่า หลักสี่หลักเนี้ยจะต้อง เอาแก้วมังกรไว้ให้มัน เป็นลูกเป็นผลนะครับ เพราะว่าแก้วมังกรเรามีอยู่ที่สวนนู้นเยอะแล้วนะครับ มีอยู่อีกสวนนะครับ สวน อยู่ที่สวนอินทผลัมอะครับ ก็จะมีแก้วมังกรอยู่เยอะแล้ว ฉะนั้นที่หลังบ้านเนี่ยที่พ่อพงปลูกไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์เฉยๆนะครับ แก้วมังกร แต่ตอนนี้นะครับ พ่อพงก็ขยายพันธุ์ไว้เยอะแล้วนะครับ มีหลาย หลักแล้วนะครับ เป็นร้อยนะครับ ก็เลยที่หลังบ้านเนี่ยนะครับ ที่พ่อพงปลูกไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยทั้งหมด30 หลักนะครับ คือแก้วมังกรนะครับ30 หลักปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์นะครับ เอาพันธุ์มาจากภูเรือนะครับ เพื่อนที่ภูเรือนะครับ ให้มาก็เลยเอามาขยายไว้นะครับ นี่ครับ แต่ว่า มี4ต้นนี้นะครับ ที่ ผักตำลึงแล้วก็ ดอกอัญชันขึ้นนะครับพ่อพงษ์ก็เลยจะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ ผักตำลึงนี่ขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ ขึ้นเองโดยธรรมชาติ แต่ว่าขึ้นแล้วนะครับ พอมันขึ้นมาแล้วเนี่ย พ่อพงษ์เองก็เลยมีความคิดว่า เราเห็นมันงามนะครับ เห็นมันสวยก็เลยมีความคิดว่าเราควรจะปล่อยมันไว้แบบนี้แหละนะครับ เราจะได้กินผักตำลึงด้วยนะครับ ที่หลังบ้านเรา ส่วนแก้วมังกรนี่เราก็จะเอาไว้นะครับ เอาไว้ขยายพันธุ์ แล้วก็เอาไปปลูกที่โน่นนะครับ แล้วก็เรามีกินอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามาห่วงตรงที่ว่าเราจะมีผักตำลึงยอดอ่อนๆกินดีกว่านะครับ เราปลูกไว้นี่แหละ คราวนี้พ่อพงษ์ก็จะดูแลอย่างดีนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเอาไว้เป็นพุ่มของ ผักตำลึง นี่ยอดอ่อนสวยๆนะครับ นี่แหละครับ จะเอาไว้สี่หลักนี่แหละครับ จะทำเป็น ผักตำลึงแล้วก็ ดอกอัญชันนะครับ